นะ แมบขี้ซีกแมบน้ำปานควาย โอ้ย สบายใจเฉิมเนาะแพนด้าเนาะ ชึ่งชึ่ง วันนี้เข้ามา โอ้ใหญ่มากๆเลยน้ำคำ
กระจกคือแต่คำให้
นี่ สวยงาม
เราไม่มีคลิปลงตั้งนานตั้งหลายวันแล้ว ทำคลิปทำเห็ดอีกแล้ว
อ่ะ โอ้ดึงข้างนี้มีชนะน่ะ ไม่มีแรงข้างเนี้ย เป็นข้างผ่าตัดแล้วไม่มีแรงเลย อ่าพอแล้วค่ะพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว ดอกใหญ่เด้อ แต่ว่าวงกือกิน
อืมเอาไปกินนะ
อืม วงกือกิน อันนี้มันหมูใหญ่ อ๋อเจอแล้วดอกสองดอกสามดอก ก็ถือว่าอ๋ออยู่ โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่สุดๆเลย นี่ดิออกเป็นแหลมๆว่ะ เป็นมูนี่ของสิดีเนาะ
ขอความสวยงาม นิดนึงมันมีลายเห็ดมีลาย โอ้ย
มือใหม่ มันออกห่างๆเนาะ ดอกใหญ่กันอยู่นี่ โอ้ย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 อ่อนเนี่ย
ดีเดดีเดดีเด
ดอกใหญ่หนึ่งเท่าหมดแล้วหุ่น นี่เพิ่งเริ่มมาเอามัน
เอาเราจุ่มก้อนดีกว่า
ดอกจุ๋มนี่อันนี้แข็งอยู่นี่
เออได้อยู่ด้วย
แต่พ้นมันห่ำแต่พ้นไม่ห่ำนี่โอเคอยู่นี่
พวกนี้เนี่ยดอกหนึ่ง
อืม
ดอกง่ายกว่า โอ้นั่นเนี่ย
ตายหมดแล้ว แก่หมดแล้ว
โอ้มึงจับมันก็ได้
ตรงนี้ จุ่มตัวน่ะ แข็งอยู่
ได้อยู่ด้วยแต่ว่าเป็นลูกเอา
ได้หา ได้อยู่ได้อยู่เอาพอแกงได้อยู่
โอ้หายเหงาอะไรนี่ ดอกง่ายอะไรนี่บ้านนี้ไม่ได้มาเนาะ
อืม
เอาไปท่านมันทำให้ไม่ได้มาที่
มื่อนั้นเขาไม่ได้หลอกมาหอดของพี่
อืมก่อนเนาะ
อืม
มันแข็งเขาเนี่ยเพราะมีตกเซอร์นี่มันมีปิ่นพอดี
พ้นหามืดขืน
โอ้ย พูดอะ นี่ตื่นมัน
อืมล้าง
เสียลายจังเลย
ได้อยู่ยังแข็งอยู่ มันพ้นห่ำมันไม่ได้เท่าแล้วเรื่องเรื่องนะแต่ว่าฝนห่ำเมื่อคืนดอกมันก็เลยอ่อนๆนี่ในดอกจูบตรงนี้ฝนขึ้นมาเลย
สั่ง
มันสิเปื่อยก่อนเพราะว่า
เปื่อยเลยไม่จักนี่โอ้ยเปื่อยเลย
อืม
สามดอกพี่น้องล้ำเก่าเขา เขาน่าจะเอาแต่เมื่อวานที่คุณแล้วแต่ว่าเขาเอามีหมด ขาดกันกับซาจูดี้เปื่อยมาดึงแล้วก็ นี่ เริ่มเปื่อยแล้ว ยังไม่อยู่
ตื่นเช้ามาแล้วได้เก็บเห็ดเลยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้เห็ดออกอยู่ในหืนนี่นะ
มองเก่าจ้า
มองเกาที่เราเคยเก็บตอนนั้นอุ้ยเนี่ยกำลังอ้อ
อืม
มันสิอ้ออีบอกว่าเนาะ
อืม
เอออย่ามาจี้มันค่อยได้เออ อุ้ยบานนี่ก็ยังไม่เห็นอยู่เนาะอุ้ยแข็งแล้วอุ้ยปู นั่นเหรอ นั่นเด็กอ้ออยู่หั่นน่ะ มันอ้ออยู่อยู่หั่นกะ มันจูบมาเสมอหวานนั่นเจ้าจังเห็น
กูไม่ได้กูกูมาพ่อกูก็มาชอบมึงก็น่าเฮ็ดออยู่บอกกูแล้ววะ กูก็สุดบ้ากู มึงแน่อุ้ยจุกแท้
เออ
ฝุ่นออกไปฝุ่นอ่ะ
ดอกใหญ่หนึ่งมันเนี่ย
จะได้แต่ไม่ได้มาบึงมือ
เอามาเบิ่งอุ้ยแข็ง
ดินแข็งเลยนะ
อืมเขตก็ได้
เอาคนนั่นดิ แต่ยาพันเอามาแต่เสือเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปเบิ่งบ่โหจะโกรธ
ไปอยู่มีเห็นจะผ่านมาอยู่ซื้อนอเขาเปล่านอ
ดูเสือมองมา
พังก่อนพังก่อน ทางตอไล่ให้พญายไล่แบบนี้บ่พื้อ
แล้วจะขนเห็น
ไล่อยู่ว่าให้พญายไล่เท่าไหร่เท่าหรือ
โอ้ห้ามโห้ยไปฮั่น
ห้ามพูดถึงเหรอ พังผู้
อืม
พังอย่างงนนะ
อืม
เออเขาบอกมันแล้ว
เออเออห้ามโห้ยไปห้ามฟังทางนั้น
ก็เสียวซีบ
โอ้ยกระโหลกกันเนาะผู้มีพ่อผู้มีพ่อให้เนาะ
อืมแล้วแต่ขนพ่อ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ มันสิอ้อเนี่ยไปทางพุ่นได้หลบเนี่ยไปห่มมันใหญ่อยู่ดิเห็นบ่พู
โอ้ยมันทำได้บ้าอยู่
มันกำลังอ้อมือ
ผู้คนเด็กผู้ เอาคนแต่ย่างคือกันละปะหนู
ดอกใหญ่บานหมดเลยยังไม่เหลือเห็นอยู่
โอ้
หวานนี่ผักกันเว่าอยู่ก็ได้
อ้อ
จูบเลยนี่
มันที่ดินเหนียวเห็นเนาะ
สามดอก
อุ้ย
นั่นก็อ้อเมื่อวานนี้สิบดอกนึงกันนั่น
อุ้ยเนี่ยเลยกัดแต่ตัวนี้
ตากูเฮ็ดแล้วตากูแบบนี้ปะหนูเจ้ากูเก็บมาน่ะไปเอาเด้อมัน
ไก่จิกแล้วนะ
พวนพวกนี้
ไก่จิกหอยจิก
มาเพื่อ
มาโบกของอีนี่อยู่ที่ไก่มาเมื่อวาน
ป่าว่าเราไม่เก็บ
ไก่กันนะ หน้าทางนะเขาสิไป เขาสิไปเอาได้ ที่ได้เริ่มเอาแต่เก่า เฮ็ดพอเริ่มมีหลายๆดอก
มีลายโดจังหวะของแต่ว่ายึก ยึกอันเธอเบิง <laughs> เธอมูเบิง อ๋อเห็นเนาะ
คุณเฮ้ย ขี้หูดลายอยู่บ่ปะหนู คุณเฮ้ยออก เย็นปูบ่ขี้หูด
เบอร์ขี้หูด
หาบไปก็เมิดบ่
เอาไปเฮาเพิ่นโอบเฮ้ยให้ยาคู
ไปไปไป
โอ้กันไก่มีเคนไล่ก็นี่
วีหักซ้ำ
อืมที่ดินแข็งอืม
อืมนี่
ทิ่มมันเอาทาง
บ่เพลือกัดมันพร้อม
กูเว้าอยู่นำมันนี่มันมีออกบ่เฮ็ด
ไปขี้หูดอีกแล้ว
อันนี้
เอาตัวแล้วนี่หาใหญ่นี่ไป มันเท่าแล้วตัวนี้ ตัวนี้งามอยู่
ไม่ได้เห็นเลย
กี่นิ้ว อุ้ย
เมื่อวานนี่ก็คือเว้ากันอยู่
<laughs> เปล่าอยู่ของ มันเห็นเนาะเร็วหมาเดี๋ยวกูเบิ้งซูมือ
หุ่นมันติดออกเอง อืม
ประดานเป็นเหล่าหอบอยู่อ่ะ
เออ
เส้นนี้ไปทำเขาอ่อนอ่อนต้นสำซาอยู่เลย เอาไปเบิ้ง
เออต้นน้ำซาเดี๋ยวพอพอพี่เดา
เราพี่เอาอ๋ออยู่ต้นสำซาก็ได้
ปู ปูปูจูนออกอยู่ดิ
นี่เอานี่มือวานนี่สิบดอก
ต้นสำซานี่จิตแต่กับมันอ๋อ ต้นสำซา